ค่ายยุวชนคนคุณธรรม วันนี้นักเรียนโรงเรียน วัดสระกอยสามัคคีธรรม ตำบลรางสาลี่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยคณะครู ได้จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม เพื่อให้หนูๆนักเรียนได้มาเข้าวัดฝึกอบรมกายวาจาจิต เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ยกระดับจิต พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้ด้วยธรรม สาธุสาธุอนุโมทามิ
ปห้า
กับพระภิกษุพระวิทยากร
ปหก อ่าโอเคครับ
และคณาจารย์
อาจารย์ปู่
พร้อมด้วยผู้ให้การอุปถัมภ์
เห็นไหมอาจารย์ปู่เห็นไหม
ในการ
แต่อาจารย์ปู่คนนี้ยังไม่แก่นะ
เข้าค่ายคุณธรรมในครั้งนี้
ยังไม่งอม
ซึ่งได้รับความร่วมแรงร่วมใจ ความสมัครสมานสามัคคี ทั้งคณะครู
นั่งตรงๆอย่ายุกยิกนะนักเรียน
นักเรียน ผู้ปกครอง
อย่ายุกยิกชัก
และพระวิทยากรมีพระอาจารย์ขวัญเมือง พระธนิน และก็พระมหานพพร กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่เช้า
อยู่ที่ลมหายใจถ้าเกิดลมหายใจเข้าเราไม่หายใจออกเราจะเป็น
เวลา แปดโมงครึ่ง จนกระทั่งถึงเวลา สิบห้านาฬิกา มีการไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา ฟัง
เราได้ยินมันก็จะสักว่าได้ยินนะครับ
หลักธรรมต่างๆ แล้วก็พากัน
เราไม่ต้องลืมตาดูว่าเสียงนั้นคืออะไร
นะเดินจงกรมเป็นอิริยาบถ นะเพื่อ ให้สัมผัสบรรยากาศ ของวัดกุสาวดี ภายใต้ธรรมชาติที่ สงบร่มเย็น สาธุสาธุอนุโมทามิ เด็กๆในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เมื่อ พวกหนูๆ ดำรงตั้งมั่นอยู่ด้วยคุณธรรม ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต จะกลายเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ เป็นคนดีของสังคมสืบไป สาธุสาธุอนุโมทามิ กิจกรรมครั้งนี้ได้จัดขึ้นที่วัดกุสาวดี
ห้า สิบนาทีกลับมายืน
ตำบลกรอนโด
ยืนเฉย
อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี
ฟังว่าเสียงอะไรเราก็รู้ว่า เรื่องกรรมตัวนี้พระอาจารย์เพื่อนของพระอาจารย์อยู่นครสวรรค์ เล่าให้พระอาจารย์ฟังบอกตอนเด็กๆจับแมลงปอ แล้วก็เด็ดก้นมันแหลมๆแล้วก็เอาไม้ดอกหญ้าเสียบเข้าไป แล้วก็ให้มันบิน นะครับทำมาเยอะพอตอนบวช ก็เล่าให้อาจารย์ฟังบอกว่า
เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดี ได้รับความร่วมแรงใจจากทุกๆฝ่าย และขออนุโมทนากับคณะแม่ครัว ทายกทายิกา ผู้มีจิตศรัทธาได้ มาประกอบอาหาร พร้อมทั้งจัดเลี้ยง และ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ไอศครีม เรียกว่าอิ่มทั้งกายสุขทั้งใจได้ทั้งบุญกลับไป สาธุสาธุอนุโมทามิ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อืม
ให้มาเลยควบกันมาเลย
เดี๋ยวคนหิวคนตักไปเดี๋ยวตักไปเดี๋ยว ตักรอไปเลยเร็วๆตักรอไปเลยเดี๋ยวไปปองกันในถ้วยเนี่ย ได้หมดหรือยังเนี่ย
อาจารย์ลองมาตักดูมั้งเออโอ้โหมันตักยากมาก ผมไม่ค่ายไอติมเนี่ยไอ้พลาดเลย
เนี่ยถ้วยนี้ของใครอะตักเลยหยิบเลยเนี่ยช้อนไปวางริมนู้นเนี่ยน้องปาง ช้อนไปวางริมนู้นเนี่ย เด็กจะได้หยิบไปเลย